เหมือนเดิมแหละ การตั้งใจนั้นได้ชื่อว่าเป็นหน้าที่ ของเราผู้มีความเพียร หวังว่าจะเอาชนะความชั่ว ให้ ความดีมันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่ความดีมันเจริญขึ้น ไปไม่ได้ก็เพราะมันคาความชั่วนี่เอง ความชั่วนี่มัน ถ้าพูดรวมๆก็ได้แก่กิเลส กิเลสนี่มันก็มีอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด อันที่มันทำให้จิตใจมัวหมองอยู่ ในโลกอันนี้ ดังนั้นทุกคนต้องให้รู้เรื่องของตัวเอง จิตใจตัวเองมันมัวหมองอยู่ด้วยกิเลสอย่างไร ก็ให้รู้ ถ้าไม่รู้แล้วก็ละมันไม่ได้ ดังนั้นการภาวนา ก็เพื่อที่จะให้รู้ เรื่องของกิเลสที่มันหมักหมมอยู่ในจิตใจ เพราะว่ากิเลสมันไม่ได้อยู่ที่อื่น มันอยู่ที่ใจนั่นโดยตรง ดังนั้นถ้าเราไม่ทำใจให้สงบลงไป ก็ไม่เห็น ตัวกิเลส เพราะกิเลสมันเป็นนามธรรม ไม่มีรูปร่าง มันเป็นธรรมารมณ์เกิดขึ้นกับดวงจิตนี้ จิตเป็นผู้สร้างมันขึ้น เช่นความรักอย่างนี้นะ ก็ถ้าจิตไม่สร้างมันขึ้นมันจะมีได้อย่างไร ความโลภก็เหมือนกัน ความโลภกับความรักมันต่างกัน ความโลภหมายถึง ความอยากได้ ในสมบัติของผู้อื่น โดยทางทุจริต ไม่ใช่อยากได้โดยทางสุจริต ของตนเองมีอยู่ ไม่พอใจ บริโภคใช้สอย เห็นของคนอื่นมากกว่าตนก็คิดอยากได้ขึ้นมา แล้วก็หาอุบายเอาโดยทางทุจริต ผิดทั้งศีลธรรมผิดทั้งกฎหมายอะไรหมดนี้นะ เนี่ยเรียกว่าลักษณะแห่งความโลภ ลักษณะแห่งความรัก อันนี้มันหมายถึง ความรักใคร่ ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส จะจัดว่าเป็นบาปอกุศลทีเดียวก็ไม่ได้ เช่นความรักในระหว่างหนุ่มและสาว ถ้ารักกันตามประเพณี ไปอย่างนี้มันก็ไม่มีโทษอะไร ถ้าไป รักเมียคนอื่นหรือผัวคนอื่นเข้าไป ไปติดต่อมายาสาไถต่อกัน จนได้เสียกันลงไปอย่างนี้ ความรักอย่างว่านี่ก็ให้เกิดโทษแล้ว เกิดบาป มันเป็นอย่างนั้น หรือว่าความรักเข้าของเงินทอง ต่างๆหมดเนี่ย รักแล้วก็ยึดถือไว้ สำคัญว่าเป็นของตัวของตน เมื่อมีมาแล้วสะสมไว้แล้วก็ จิตใจก็ผูกพันอยู่อย่างนั้น ไม่มีอุบายรู้เท่า ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเอาแต่กิเลสเข้าว่า อันนี้มันก็เป็น กิเลสเป็นเครื่องมัวหมอง เป็นเครื่องข้องอยู่ในโลก ทำให้หนีจากโลกนี้ไปไม่ได้ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ผูกพันอยู่อย่างนั้น เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว จิตใจก็ไป เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว จิตใจก็ไปผูกพันอยู่กับสมบัติที่ตนรักใคร่พอใจนั้น เช่นนี้ก็ไปเกิดที่ไหนไม่ได้ เนี่ยโทษของความรักอันนี้นะ แล้วก็ ถ้าความรักที่มีอยู่ในโลกนี้ ก็เป็นเหตุให้ได้สร้างบ้านสร้างเรือน ทำมาหากินกำฝนทนแดด สารพัด ตั้งแต่การแสวงหา เพราะเมื่อมีความรักแล้วมันก็ต้องมีเครื่องผูกพัน มี เรื่องที่จะต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่ตนรักตนใคร่นั้น เช่นนี้แหละมันจึงว่า เป็นเครื่องข้องอยู่ในโลกนั่นแหละ บุคคลผู้ที่ มีปัญญา กับความรักนั่นก็แบ่งออกซะเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็รักศีลรักธรรมรักบุญกุศล ให้มาก ส่วนหนึ่งก็รัก ครอบครัวตัวเรือน โดยทางชอบด้วยศีลด้วยธรรม ในอย่างนี้มันก็ไม่พอที่จะให้เกิดบาปเกิดโทษ มันเป็นอย่างนั้น ไอ้คนส่วนหลายนะมันไปรักตั้งแต่กามกิเลสนั่นแหละมากกว่า มารักศีลธรรมรักบุญกุศล ความจริงแล้วควรจะรักบุญกุศลนี่แหละ ให้มากกว่าการรักสิ่งอื่นทั้งหมด เพราะว่าบุญกุศลความดีนี่ เป็นสิ่งที่ติดตามตนไปได้ทุกแห่งทุกหน แม้ตนจะไปเกิดที่ไหนบุญกุศลศีลธรรม ก็ไปอำนวยความสุขความเจริญให้ในภพในชาติที่เกิดนั่นนั่น ในอย่างนี้นะ ถ้าคนไม่พิจารณา ให้ละเอียดถี่ถ้วนไม่เชื่อพระปัญญา ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านี่ มันก็ไม่ค่อยเชื่อ ว่าบุญกุศลนี่จะ ติดสอยห้อยตามอำนวยความสุขให้ ในการต่อไปอย่างนี้มันไม่เชื่อกัน บางคนนะ ผู้ที่ไม่ทำบุญนะ ผู้ที่ทำบุญอยู่นี่ ล้วนแต่เชื่อมั่นในบุญกุศลที่ตนทำ นั้นว่าจักอำนวยผลให้ตนเป็นสุขทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า และทั้งเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน เมื่อมีความเชื่อมั่นในใจอย่างนี้แล้ว มันถึงขมักเขม้น ในการบำเพ็ญบุญกุศล แล้วก็เชื่อมั่นว่าความชั่วน่ะมันเป็นสิ่งเสนียดจันไรต่อชีวิต มันก่อทุกข์ให้แก่ชีวิตนี่มานับคณนานับชาติไม่ถ้วนแล้ว เห็นแจ้งในใจอย่างนี้แล้วก็ ไม่ทำความชั่วนั่นๆเลย มีสติสัมปชัญญะคอยระมัดระวัง ไม่ให้จิตมันตกไปในทางบาปอกุศลต่างๆ ก็เป็นเช่นนี้แหละ ชีวิตของชาวพุทธนะ ชาวพุทธมันต้อง รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอน ให้คนเราละบาปและบำเพ็ญบุญ ถ้าผู้ใดไม่สนใจเรื่องบาปเรื่องบุญหมู่นี้ ก็ได้ชื่อว่าไม่ได้เลื่อมใสในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเช่นนั้น ทีนี้ผู้ที่ ใฝ่ใจในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็คือใฝ่ใจต้องการรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษนี้เอง ไม่ใช่อย่างอื่นใด ไอ้ขั้นต้นนี่นะ ในเมื่อขั้นสูงขึ้นไปก็ รู้อริยสัจจะธรรมทั้งสี่นั่น ความรู้นี่นะมันเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า จะไปกระโดดเอาตอนปลายนู่นเลยจะไปกำหนดรู้อริยสัจ สี่ได้ด้วย ปัญญาเลยอย่างนี้ไม่ได้ ในเมื่อยังชำระ สิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความสงบความเย็นใจไม่ได้ อย่างนี้แล้วใจไม่สงบไม่มีปัญญา เช่นนี้แล้วไม่มีทางที่จะไปรู้ธรรมขั้นสูงขึ้นไปได้ การที่จิตใจสงบไม่ได้ก็เพราะ อาศัยบาปหรือความชั่วนี้เองเนี่ยมันยังหลงเหลือ อยู่ในจิตใจ เช่นอย่างว่าบุคคลละ ความโลภโกรธหลงอย่างหยาบ ได้แล้วไม่เบียดเบียนใครและ ไม่ทำทุกข์ให้แก่ใคร อย่างนี้ทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางที่ชอบแล้ว อันนั้นมันก็เป็นเพียงขั้นละบาปแบบนี้นะ ละกรรมอันชั่วออกจากกายวาจาใจ ที่นี้ กิเลสอย่างกลางมันก็ยังมีอยู่แบบนี้ เมื่อกิเลสอย่างหยาบมันระงับไปก็ยังกิเลสอย่างกลาง ที่บุคคลจะพึงศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ นี่เป็นขั้นตอนไปอย่างนี้นะ เมื่อละกิเลสอย่างกลางได้มันก็ยังอย่างละเอียด กิเลสอย่างกลางก็ได้แก่นิวรณ์ห้า หนึ่งความรัก สองความชังความพยาบาท สามความหดหู่ ง่วงเหงาหาวนอน สี่ความฟุ้งซ่านรำคาญของจิตใจ ห้าความสงสัยลังเล ในเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ ตลอดถึงอริยสัจธรรมทั้งสี่ก็สงสัย ไม่สามารถจะรู้แจ้งได้ นี่นิวรณธรรม ห้าอย่างนี้แปลว่าธรรมอันกั้นจิตไม่ให้บรรลุกุศลคุณงามความดีได้ แน่นอนทีเดียวถ้าผู้ใดจิตใจวิตกวิจารไปในความรักความใคร่ อยู่เช่นนี้ใจก็สงบลงเป็นหนึ่งไม่ได้เลย ผู้ใดมีจิตใจวิตกวิจารไปในความโกรธความผูกโกรธไว้ในใจ โกรธใครมาแล้วก็ยึดถือไว้ เมื่อนั่งสมาธิภาวนา ไม่สงบลงได้ เพราะว่าขาดการเพ่ง ขาดการทำความเพียรเพ่งพินิจ จิตจึงฟุ้งซ่านรำคาญ สงบลงไม่ได้ ปล่อยให้มันคิดไปตาม เรื่องราวที่มันได้พบได้เห็นได้รู้ เช่นตาหู หมู่เนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสมากระทบตาหูเป็นต้น เหล่านี้จิตก็คิดปรุงแต่งไปตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสเหล่านั้น คิดอยากได้บ้าง คิดเสียใจบ้าง คิดในความผิดหวังต่างๆแล้วก็กลุ้มใจ จิตเลยหยุดสงบลงไม่ได้ บางทีก็นอนไม่หลับเลยคิดมาก อย่างนี้นะมันจะให้มันเกิดปัญญารู้แจ้งได้ยังไงถ้าปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนี้ <coughs> ความสงสัยลังเลก็เหมือนกันนะ เมื่อภาวนาลงไปแล้ว สงสัยเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษ สงสัยว่าตนภาวนานี่จะถูกต้องหรือไม่เนาะ จะเป็นไป ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้หรือไม่เนาะ หมู่นี้นะ เมื่อมันสงสัยลังเลอยู่เนี่ยมันจะไปสงบได้ยังไงจิตนะ นั่นแหละ ฉะนั้น เพื่อตัดปัญหาความสงสัยอันนี้ลงไป เราเพ่งใจลงไม่ต้องไปวิตกวิจารถึงเรื่องอะไร กำหนดละอารมณ์ต่างๆลงไป เมื่อเพ่งไม่หยุด สติมันเพ่งเข้าไป ข่มจิตนั่นไว้ไม่ให้มันคิดไปทางอื่น เมื่อสติมันแก่กล้าเข้าไปสามารถข่มจิตไว้ได้ จิตก็หยุดคิดหยุดนึกไป หยุดคิดหยุดนึกก็สงบลงไป มันต้องออกแรงนะกลัวว่าจิตจะสงบลงได้จิตที่เคยฟุ้งซ่านรำคาญ ต่างๆนานาเนี่ยเคยสงสัย ถ้ามันจิตฟุ้งซ่านแล้วมันสงสัยแหละคนเรานะ มันไม่รู้เรื่องมันนะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งลงไปได้แล้ว พิจารณาอะไรก็เห็นแจ้ง เรื่องที่เคยได้ยินได้ฟังมาแต่ก่อนนั้นก็โผล่ขึ้นในใจ ถ้าผู้ใดยังปล่อยใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่นี่ แม้จะฟังเทศน์ฟังธรรม ไปกี่ครั้งกี่หนธรรมะนั่นก็ไม่ปรากฏขึ้นในจิตใจ เพราะว่าใจมันยึดหน่วงอารมณ์ภายนอก นู่นดู มันจะโผล่ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะธรรมะ เป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่า ได้ทำใจให้สงบระงับลงไปได้อย่างนี้ มันเป็นบุญเป็นกุศลนะ การทำใจสงบลงนี่นะ ท่านเรียกว่าบุญกุศล บุญอย่างสูง การทำใจสงบนี่ให้เข้าใจ อย่าไปเข้าใจว่าไม่เป็นบุญนะ เป็นบุญอย่างสูง ให้เข้าใจอย่างนั้น เพราะมันเป็นบ่อกเกิดของปัญญา นี่ เพียง อานิสงส์ให้ทานรักษาศีลเท่านั้น ยังไม่สามารถจะเป็นบ่อกเกิดของปัญญาได้ เพราะจิตใจมันยังฟุ้งซ่านอยู่ยัง ไม่สงบระงับเป็นหนึ่งลงไป แค่ให้ทานนี่ก็แม้จิตใจไม่ตั้งมั่นเท่าไหร่มันก็ให้ได้ การรักษาศีลก็เหมือนกันนะ เมื่อมีความกลัวต่อบาป ต่อผลของบาปที่ตนทำนั้นมันจะอำนวยให้เป็นทุกข์ เท่านี้แล้วก็ รักษาศีลได้เลย เป็นอย่างนั้น ทีนี้แต่ความคิดความ นึกความฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอันไม่เป็นบาปอกุศลมันมีอยู่แบบนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น เหตุนั้นน่ะลำพังแต่อานิสงส์ทานอานิสงส์ศีล เท่านั้นนั่นมันจะทำใจให้สงบลงยังไม่ได้ ต่อเมื่อเรามา นั่งภาวนาลงไป เพ่ง ถึง ผลทานผลศีล ที่ตนได้กระทำบำเพ็ญมาเป็นอารมณ์ อย่างนี้เมื่อผลทานผลศีลนั่นปรากฏขึ้นในใจแล้ว ใจก็จะเบิกบานผ่องแผ้ว ไอ้ ใจก็เป็นสุขสบาย เมื่อใจเป็นสุขสบายแล้วมันก็ไม่ต้องการคิดนึกฟุ้งซ่านไปทางอื่น การที่จิตคิดฟุ้งซ่านไป ทางอื่นนั้นเพราะเหตุว่ามันไม่มีความสุข มันไม่ได้รับความสงบ มันจึงฟุ้งซ่านคิดไปหาความสุข เรื่องมันนะ ทีนี้พอมา ได้คุณทานคุณศีลเป็นอารมณ์เข้าไปแล้ว บัดนี้ใจมันเบิกบานสิมันสบาย นั่นแหละมันถึงจะหยุดคิด ไปในทางอื่น ให้เข้าใจ เมื่อมันหยุดคิดไปทางภายนอกได้แล้ว มันรู้ว่า ผลแห่งทานก็อยู่ที่จิตนี่ ผลแห่งการรักษาศีล ก็อยู่ที่จิตนี่ มันก็ไม่จำเป็นต้องไปแส่สายหาเลยบัดนี้ ก็เพ่งกันอยู่ในจิตนั้น นั่นแหละ ในที่สุดจิตมันก็ค่อยรวมลงรวมลง มันคลายอารมณ์ภายนอกออกแล้วนี่ มัน คุณแห่งทานแห่งศีลมาตั้งอยู่ในจิตแล้ว อารมณ์ภายนอกก็อยู่ไม่ได้ ต้องถอนออกไป เพราะว่าใจมันชอบ ทานชอบศีล ชอบคุณแห่งทานแห่งศีล ไม่ได้ชอบเรื่องอื่น นี่เข้าใจอย่างนั้น โน้มใจให้พอใจใน ผลทานผลศีลให้มากๆเข้าไปแล้ว มันก็วางอารมณ์ภายนอกต่างๆได้ จิตใจมันจะสงบลงได้ มันต้องมีกำลัง มันต้องมี สิ่งที่ให้กำลังใจ ใจเข้มแข็งกล้าหาญ เมื่อกิเลสมารมัน แสดงบทบาทรบกวนมันก็ไม่หวั่นไหว ไปตาม เพราะมันได้บุญกุศลอันเกิดจากการให้ทานการรักษาศีลการบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติ ต่างๆนั่นน่ะ ประกอบเข้าแล้ว มันถึงมีกำลัง ถ้าหากว่าใจนี่นะมันไม่มี บุญไม่มีคุณเหล่านี้เป็นกำลังแล้ว มันอ่อนแอเพราะฉะนั้นนะมันถึงหวั่นไหวไปตามอำนาจของกิเลสความชั่วร้ายต่างๆต้องให้เข้าใจอย่างนั้น เมื่อ เราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ก็ต้องให้ใส่ใจเรื่องกุศลความดีที่ตนทำมาให้มากๆเลย ดังในอนุสติ10ประการ พระพุทธเจ้าก็ยังสอนว่าให้มันระลึก ถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ให้มันระลึกถึง ศีลที่ตนรักษามา ระลึกถึงทานที่ตนบริจาค ระลึกถึงคุณธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา หมู่นี้ระลึกถึงความตาย เป็นอารมณ์บ่อยๆระลึกถึงร่างกาย ให้เห็นไปตามสภาพความจริงของมัน อย่างนี้ ระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ก็ทรงสอน ระลึกถึงคุณแห่งพระนิพพาน ซึ่งเป็นธรรมชาติดับเพลิงกิเลสและกองทุกข์ ได้โดยประการทั้งปวง นั่นแหละถ้าใครไม่นึกถึงคุณของพระนิพพาน ผู้นั้นก็จะไม่พอใจอยากจะ บรรลุพระนิพพาน เพราะไม่ เหตุผลแห่งพระนิพพานไม่ปรากฏในใจ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้นึกถึงบ่อยๆนึกยังไงอ่ะก็นึกว่าพระนิพพานนี่นะ เป็นที่ระงับกิเลสและกองทุกข์ได้โดยประการทั้งปวง กิเลสน้อยหนึ่งก็ไม่มีในพระนิพพาน อันโลกอื่นนั่น มันต้องมีกิเลสแทรกแซงไป แม้แต่ในพรหมโลก รูปภพอรูปภพนู่น มันก็ยังมีกิเลสแทรกเข้าไปอยู่นั่นแหละ อวิชชาความไม่รู้มันก็มีอยู่ในจิตใจของพรหม เพราะพรหมนั้นยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่ นั่น แม้ในสวรรค์6ชั้นก็เหมือนกัน มันก็มีกิเลสแทรกแซงไปอยู่ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละมันถึงหาความ ยั่งยืนไม่ได้ เมื่อมันมีกิเลสมันก็ต้องมีเป็นเหตุให้ทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้าง บัดนี้ถ้าผู้ใดทำกรรมดีละกรรมชั่วได้ แต่ว่ากรรมดีที่ทำนั้นยังไม่เต็มอย่างนี้นะ มันก็อำนวยผลให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์6ชั้นนั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง ตามกำลังของบุญ ที่บุคคลผู้นั้นกระทำ ผู้ใดมีบุญมากก็ได้ไปเกิดชั้นสูงขึ้นไป ผู้ใดบุญน้อยก็เกิดชั้นต่ำลงมา นี่เป็นอย่างนั้น ไอ้ที่เกิดของบุคคลผู้มีบุญผู้ชอบบุญกุศล ผู้เบื่อบาปผู้เพียรละบาปออกจากกายวาจาใจ ของตน ในสวรรค์นั้นไม่มีการค้าไม่มีการขาย นี่ว่าตามคำสอนพระพุทธเจ้านะไม่ใช่เดาเอาอ่ะ ไม่มีโครคกรรมคือไม่มีการทำนาทำสวน ไม่มีพาณิชยกรรม คือไม่มีทำการค้าการขายอะไรเลย นี่ อ้าวอยู่กันยังไงท่าน ก็อยู่เสวยผลบุญที่ตนได้ทำแต่เป็นมนุษย์เนี่ย นั่นนะ บุญกุศลที่ตนได้สะสมแต่มนุษย์นี่มันมาก วันนี้มันก็ไปอำนวยผลให้ มีของทิพย์ของเกิดเองเป็นเอง ได้บริโภคใช้สอยตามสบายสบาย มันเป็นอย่างนั้น เหตุนั้นน่ะมันถึงไม่มีการทำนาทำสวนเป็นต้นได้ <coughs> ไม่มีแย่งซื้อแย่งขาย ไม่อิจฉาพยาบาทจองร้างจองผลาญกันเหมือนมนุษย์โลกเรา เหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าสุคติ แดนแห่งความสุข แต่มันก็ยังไม่เป็นความสุขสุดยอดหรอก แต่มันก็อยู่ในระดับหนึ่ง ความสุขในสวรรค์ เมื่อหมดบุญที่ ทำจากมนุษย์โลกนี้แล้ว ก็จุติเคลื่อนที่จากภพที่เกิดนั้น หาไปหาเกิดที่ใหม่ ส่วนมากท่านกล่าวว่าก็ลงมาเกิดในมนุษย์โลกนี้แหละ แต่เทวดาบางตนน่ะ เมื่อทำบาป ไว้ในโลกนี้มากพอสมควร แต่ทำบุญด้วยมากกว่าบาป บัดนี้พอ จวนจะตายนั่นนึกถึงบุญกุศลได้ จิตใจฝักใฝ่ในบุญกุศลบุญกุศลก็นำไปเกิดสวรรค์ก่อน พออยู่เสวยผลบุญนั่นไป หมดเขตของบุญนั่นแล้ว จุติจากสวรรค์ก็ลงนรกเลย บาปนั่นมันคอยฉุดคล้าเอาอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าบุญกุศลยังไม่หมด บาปมันก็ให้ผลยังไม่ได้ นี่เป็นอย่างนี้ให้พากันเข้าใจ อันนี้พูดตามตำราทั้งนั้นแหละ ไม่ได้พูดนอกตำราดอก แต่ทีนี้บางคน บาปก็ไม่มาก ทีนี้บุญกุศลมาก เมื่อไปเสวยผลของบุญอยู่ใน สวรรค์แล้ว หมดเขตของบุญนั้นแล้ว บาปนั้นไม่สามารถจะฉุดไปนรกได้ เคลื่อนจากสวรรค์ก็ลงมาเกิดในมนุษย์โลกนี้ เพราะฉะนั้นบางคนนะถึงได้ มาเสวยผลของบาป บางคนมีเงินมีทองเข้าของมากมาย มีบริษัทบริวารมาก เอาถูกฆ่าตาย อายุทางยังไม่ทันเข้าแก่ชราอะไรก็ถูกฆ่าตายแล้ว นี่แหละบาปกรรมนี่มันจะตามให้ผลอยู่อย่างนั้นไม่ลดละ เมื่อบุคคลไม่รู้ตัวตั้งแต่เป็นมนุษย์เนี่ยไม่อธิษฐานใจละเว้นนะ ทำเป็นเมื่อตนทำบาปทำกรรมแล้วทำเฉยเมย ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ อะไรอย่างนี้นะ นี่แหละบาปมันจะติดตามไปเลยบัดนี้ขอให้เข้าใจ อันที่ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าบาปละได้นั่นหมายความว่า บุคคลใดทำบาปลงไปแล้วก็ยอมรับว่าตนทำ ไม่ปฏิเสธ แต่เป็นละหุกรรมกรรมเบาไม่ใช่ครุกรรมกรรมหนัก เมื่อยอมรับสารภาพว่าตนได้ทำจริงเรื่องนั้นนะอย่างนี้ ก็ อย่างญาติโยมมา สมทานศีลกับพระอย่างนี้แหละ ก็หมายความว่ามาปฏิญาณตนว่าจะไม่ทำบาปอย่างนั้นต่อไปอีก ถ้าบุคคลสมทานศีลไปตามประเพณีเฉยๆไม่คิดที่จะละบาปกรรมความชั่วที่ตัว ทำมานั่นเลยอย่างนี้บาปกรรมนั้นมันก็ไม่หมดสมทานศีลก็ สมทานไปอย่างนั้นแหละ บาปกรรมนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามไป แต่ถ้าผู้ใดมาตั้งสัตย์อธิษฐานลงไปแล้ว เอาละบาปกรรมที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วข้าพเจ้ายอมรับว่าได้ทำจริงเพราะไม่รู้ วันนี้ต่อนนี้ไปข้าพเจ้าจะสมทานมั่นในศีล จะไม่ทำบาปอย่างนั้นต่อไปอีก ด้วยความสัตย์ความจริงอันนี้ก็ขอให้บาปกรรมอันนั้นมันหมดไปสิ้นไป จากจิตใจของข้าพเจ้า อธิษฐานใจนี่อย่างนี้เรื่อยไป แม้ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ก็อธิษฐานจิตละบาปอกุศลนั้นเสมอไป เช่นนี้แล้วบาปกรรมนั้นหมดไปจริงๆขอให้เข้าใจ ถ้าผู้ใดไม่ทำความเพียร อุบายแยบคายในใจอย่างว่านี้แล้ว บาปนั้นไม่หมดมันจะต้องติดสอยห้อยตามไปอยู่อย่างนั้นแหละ